อื้อหรือคิมเบอร์ลี่ จัดเต็มความแซ่บ ชุดอะไรไม่รู้ แต่ละสายตาไม่ได้จริงๆ ควงแฟนหนุ่ม หมากปริญ หนีความวุ่นวาย หนีโควิดเมืองกรุง ไปเที่ยวไกลถึงทะเลที่เกาะสิมิลันสำหรับนางเอกสาว คิมเบอร์ลี่ และนอกจากจะได้โมเมนต์หวานหวานของทั้งคู่แล้ว ยังได้เห็นออร่าความแซ่บของทั้งคู่อีกด้วย เพราะต่างฝ่าย ต่างปล่อยของแบบไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆ อย่างล่าสุด คิมเบอร์ลี่ ก็จัดเต็มความแซ่บอีกเซตใหญ่ แม้ชุดจะไม่ได้เซ็กซี่ขยี้ใจแบบชุดว่ายน้ำ แต่ก็เผ็ดแซ่บไม่เบา อวดแบบวับวับแวมแวมกับสัดส่วนสุดเฟิร์มที่ทั้งฟิต แน่นเปรี๊ยะสุดๆ กับกล้ามท้องสวยๆ สมเป็นสาวสุขภาพดี ที่ตั้งใจออกกำลังกายอย่างหนัก บอกได้เลยว่าน้ำองไปหมด จนละสายตาไม่ได้จริงๆ